จะเริ่มสะสมอาหารทุเรียนตอนไหนดี ในการทำใบส่วนใหญ่ชาวสวนจะทำใบประมาณ 2-3 ชุดใบ และมีคำถามว่าจะเริ่มสะสมอาหารทุเรียนตอนไหนดี บางสวนก็เริ่มทำการสะสมอาหารในใบชุดที่ 2 บางสวนก็เริ่มทำการสะสมอาหารใบที่ 3 หากจะทำสารเพื่อจะทำทุเรียนนอกฤดูจะทำในใบชุดที่ 2 หลังจากได้ใบชุดที่ 2 มาแล้วนะครับ ซึ่งใบชุดนี้จะมีการสะสมอาหารเพื่อเตรียมพร้อมรับสภาพอากาศแล้ง ซึ่งจะเป็นภาวะที่จะต้องเข้ามากระตุ้นกระบวนการสร้างตาดอก โดยจะเริ่มสะสมอาหารเมื่อใบชุดที่ 2 เริ่มเข้าสู่ระยะฝักดาบ โดยทำการลดปุ๋ยไนโตรเจน เพิ่มปุ๋ยตัวกลางฟอสฟอรัสและก็ตัวท้ายโพแทสเซียม เช่นปุ๋ยทางดินจะใช้สูตร 8 24 24 สำหรับทางใบนะครับก็ใช้ปุ๋ยสูตร 4 24 24 หรือว่า 0 52 34 บวกกับธาตุรองเสริมเช่นแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมสังกะสีเหล็ก และก็เติมด้วยอะมิโนก็ดีนะครับและหลังจากนั้นนะครับใบจะเข้าสู่ระยะใบเพสลาดก็เริ่มลงสารแมคโครได้แล้วนะครับซึ่งในการใช้สารแมคโครก็สามารถใช้ร่วมกับสูตรสะสมอาหารได้เลยนะครับและถ้าใครทำใบชุดที่3นะครับพอเข้าสู่ใบระยะฝักดาบก็สามารถใช้ปุ๋ยสูตรสะสมอาหารตามที่ได้กล่าวมาได้เลยนะครับโดยทำการสะสมอาหารไปเรื่อยๆจนกว่าทุเรียนจะออกดอก และก็บอกตรงๆนะครับสูตรปุ๋ยสะสมอาหารร้อยสวนก็ร้อยสูตรนะครับนำไปปรับใช้นะครับ